หมอลำใจเกินร้อย ลำแข่งฝน เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาหมอลำใจเกินร้อยเพิ่นแสดงอยู่ที่โรงเรียนบ้านดอกไม้ ตำบลดอกไม้ อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นงานบุญบั้งไฟ และเป็นงานแรกที่หมอลำใจเกินร้อยกลับจากออนทัวร์ทางกรุงเทพฯ กับบรรยากาศที่ฟ้าฝนตกในภาคอีสานช่วงนี้ แต่ก็สู้บ่ถอย เอาใจ FC กางฮ่มลำแข่งฝนพี่น้อง แฟนๆหมอลำกับสู้บ่ถอยคือกัน กางฮ่มเบิ่งหมอลำ มื้อนี้หมอลำใจเกินร้อยพักวง ก่อนสิมีงานอีกมื้ออื่น งานทุเรียนที่อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี และก็สิพักวงไปอีก 3 มื้อ และสิมีงานอีกวันที่ 24 เป็นงาน AB พี่น้อง อยู่ที่วัดป่าจันทรังสี อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่น วันที่ 25 งานเปิดฉลองพญาวานร อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร งานนี้เป็นงานมินิคอนเสิร์ต บ่แม่นหมอลำใจเกินร้อยเต็มวง และปิดฤดูกาลวันที่ 26 เป็นงาน AB ที่วัดสว่างมงคล บ้านโนนสะแบง ตำบลขามเรียง อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม เป็นฐานที่ตั้งของหมอลำใจเกินร้อย ส่วนซ้อแอนอรดียังอยู่ที่ภาคกลางพี่น้อง อยู่ที่งานผลไม้ชะอมแฟร์ แก่งคอย จังหวัดสระบุรี มื้อนี้ซ้อแอนอยู่ที่ตลาดปอปลาตากลม อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยอง ยังเก็บตกงานอยู่ที่ทางกรุงเทพฯ ก่อนสิมาขึ้นงาน AB วันที่ 24 ที่อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่น ไผอยากเบิ่งงาน AB กะวันที่ 24 พี่น้อง เป็นช่วงที่นับถอยหลังปิดฤดูกาลหมอลำ ใจเกินร้อยก็กลับมาออนทัวร์ในภาคอีสาน ส่วนซ้อก็ยังเก็บตกงานอยู่ทางกรุงเทพฯ และปริมณฑลอยู่พี่น้อง